Perawan desa menang goyang goyang goyang
เจออะไรอีกแล้ว แบนแม่งรายงานแม่งเลย รายงานพวกเกียร์เออ แม่งหลุดแบนไปเลยสัตว์ จนชิบหายดูสภาพมันโคตรน่าเกลียด สวย เอ้า เอาตายวง โอ้อีกโง่ โอ้โห จบแล้วชีวิต มันจะสู้บอทได้ไหมเนี่ย ถ้าคุณตายวง ไม่ได้เกลียดนะ เพื่อนเอา UID มันไว้นะ มี
อย่าปัน
โอ้เพื่อนเอ้ย อ่ะ กูปวดสมองกับมึงยิบหายไอ้เหี้ย
เฮ้ย ถ้าไม่เล่นก็อย่าปั่นได้เป้าอ่ะจริง
ตั้งแม่
ไม่ได้สนุกด้วยนะ โอ้ย
เขาไม่ได้ดาวน์รถผมไม่ได้เรามึงไม่สัตว์ ไม่เล่นแล้วมึงจะเลิก ไม่เล่นแล้วมึง ไอ้เหี้ย กูจะขึ้นมันทางสีดาว กูใส่มันไอ้เหี้ย
แอคแอค แอคใส่หัวพ่อมึงไป มึงอย่าเล่นได้แค่นี้หรอกมึงอ่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วมาก็ไม่เล่นน่ะไอ้เนี่ย
โอ้แทนที่จะช่วยยิงเบอร์ซี่แอปลงล่าง เอาเพื่อนไม่ช่วยยิงแล้วโอ้โหมันก็ได้ อะไรของเขา เออดูมัน เพื่อน ไปไหนมึงเฮ้ย ที่นี่รอด
เล่นอะไรเนี่ยแบน
อะไรนะ
มันตั้งไอ้วอลทำไม
มันรอดมั้ง น่าจะรอดในเนี่ย เผลอจัดคน
เฮ้ยมีตัวขึ้นไปนะพี่
ครับ
โอ้
วิ่งตามเจ็บ
เพื่อนมันซื้อแต่ไอวอลเพื่อน
พวกเจ็บได้ตัวเนี้ย
โอ้โหแต่ง
รถตั้งเลยว่าปิดผมอ่ะพี่
เอ้า
ดูมันเล่น เกี้ยโคตรควายเนี่ย ควายจริง
โอ้เล่นอย่างนี้วิ่งวิ่งให้เขายิงดีกว่ามั้ง
เอาเอ้ยถ้าจะเล่นอย่างนี้ซื้อไอวอลมาแล้วก็วิ่งออกนอกวงไปเลย
ดูมันดิเออปะล่ะ ขึ้นเลยพาขึ้นเลยเจอเฮียนี่
กูบอกให้
แม่ง
เข้ามาเล่นเกมแรกก็เจอกันเลย
เออปะเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแบนจริงไอ้ควายนี่ อยู่ดีๆไม่ชอบ
ตามมันอีกไอ้เฮียโคตรโคตรเออเลยแม่
ด่า เพื่อ ด่าหัวนะประสาท เห็นข้างหลัง
ดูมันดิ
เพื่อเกิดมาทำไมเคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาทำไม
<laughs>
เกิดมาเพื่ออะไร
รายงานไหมให้ไอ้เฮียเนี่ยรายงานแม่งเลย
หมูแม่งวิ่งออกนอกวอลเราผมก็ไม่ได้วิ่งออกผมเชื่อ
เหนื่อย
มันคงขาดความอบอุ่นอ่ะไอ้เฮียเนี่ย
นี่มันแค่แรงแดงได้ไงวะ
อืมอืมอืม
ยังจะแอคเออยังจะแอค
มาอย่างกับเฮียเลยดูเอา
มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เพื่ออะไรวะแล้วมันก็ปั๊มยาควาย
ตลกว่ะ ตายวงไปเลย เพื่ออะไร
วิ่งตามลงเลย
เออป่ะ น้องวิ่งวิ่งแตกวงเลยเบื่อไอ้เฮียนี่ให้ควายมันเล่นไหม
ไปพ่อหนึ่งเหี้ย
คนพ่อคนแม่มาสั่งสอน
โอ้ยมันเยอะจังวะ เว้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
อืม มาเต้นไก่ห่างแม่ไงสัตว์ เออจริงไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยจริงโคตรเออชีวิตที่เคยเกิดมาเนี่ย เคยเห็น
แล้วมึงจะกดทำไมนักหนาเนี่ย โอ้
ว่าไอ้เหี้ยมันเข้ามากวนกวนแล้วเนี่ย
มันเหลือตัวเดียวเนี่ยมึงช่วยกูยิงดิถ้ามึงแพ้นะกูจะแจ้ง GM จริง
อย่างชอบเลยสัตว์
แต่เด็กก็ไม่ว่าน่าจะไม่น่าจะใช่เด็กหรอกเนี่ย
ไม่เด็กหรอกเด็กเด็กคงเล่นไม่ปัญญาอ่อนแบบนี้อะเด็กมันต้องมีสมองกว่านี้
แต่ อ่ะ อะไร
ไอ้ควาย
อะไร ควายเล่นอย่างควายเลย แม่ มึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยฮะ ปวด ขาดความอบอุ่นเหรอไอ้เหี้ยแม่หวย damage ก็สูงเหี้ยแม่เล่นก็ไม่เป็นซื้อปืนก็ไม่เป็นซื้อเป็นสายบอล
ก็
ไอ้หน้า ปวด กลับไปอยู่รูเดิมเพิ่มมึงอ่ะ ไม่มีประโยชน์
DJ Nasuya.